หัวใจรักมันรักความเหนื่อย เหลือหลายเจ้านายเจ้าขา มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเติม หัวใจไม่เคยว่า คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา ขอบคุณครับ เพลงนี้ก็จะเป็นเพลง นะครับฟังทีไรก็จะ นึกถึงชีวิต นะครับคนที่สู้ชีวิตนะครับเพลงนี้จะใช้ได้กับทุกสถานการณ์นะครับ ก็ตอนนั้นผ่าน
ยังบินยังไม่มาเลยคนเอาอีกสักเพลง
ช่องโทรทัศน์ไทยรัฐ เพลงอะไรครับ
บินยังไม่มาเลย นะ เพลงบินยังไม่มานะ เอาอีกเพลงพงศิริเพลงหนึ่งฟัง
นะคนดี หลับลงตรงนี้
ลงลง
ที่ที่มีแต่เราสองคน
เอาด้วยเอาด้วย
ผ่านเรื่องราวผ่านน้ำผ่านฝน สับสนหลายครา บางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ
เวลา
เข้าใจ พูดคุย ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้ จนชั่วชีวี โหยหาความรักไม่เคยพอ อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่เข้าใจถึงใจ ขอบคุณครับ ไม่ได้ร้องนานเนาะ แต่ถ้าร้องมากกว่านี้เสียงอาจจะแหบนะครับพรุ่งนี้อาจจะไม่มีเสียงเนาะ นะครับ
เอาบินยังไม่มา
ฮะ
บินยังมาอีก
อีกเพลงอีกเพลงอีกเพลง
เอาเพลงอะไรอีกครับเพลงอะไรอีก
ลุงพลผมขอลุงพลร้องสุดใจให้ฟังหน่อยได้ไหม
เนื้อจ้า ต้องเนื้อต้อง
เพลงสุดใจเนี่ย
สุดใจใช่ไหม มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า เพราะอยากจะร้อง คร่ำครวญให้ปานจะเหมือนว่า เจ็บปวดหนักหนา รันทดหนักหนาหัวใจแปดเปื้อนเลื่อนลอย เพราะเศร้าใจนัก อ้างว้างชีวิตดังล่องลอย ไม่มีใครคลอยไม่ให้ใจหงอย สงสารตัวเองเสมอ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า ใจรักไม่รักใจหลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลึก ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้นไม่แตะไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้ได้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นจนเกินสุข อารมณ์มันลึก จะเก็บเธอไว้ ให้ลึก สุดใจ ขอบคุณครับ
ลูกใคร
ไม่ได้ จริงๆเพลง ภูพงศิคัมภีร์นะครับก็จะเป็น ต้นฉบับเลยที่ผมฝึกร้องเพลงมานะครับก็เพลงที่ผ่านไปคือเพลงตลอดเวลา นะครับซึ่งเป็นเพลงที่ ฟังทุกครั้งและซึ้งทุกครั้ง และก็เป็นเพลงของหนุ่มปีเตอร์ข้างหลังภาพ ซึ่งเป็นเพลงแรกเลยที่ผมร้องเลยครับข้างหลังภาพ
ลองดูสิครับ
เมื่อไหร่บินจะมาเนาะเราก็มองบินเมื่อไหร่จะมาเนาะ
กำลังคิดอยู่
เอ๊ะคนถือไมค์ช่วยเราหายไปไหนเนี่ย
เสือ บอกเพื่อนเลยอ่ะ
บอกแล้ว
เขาปิดร้านหนีเราแล้วมั้ง
ไม่เราเป็นฟรีหรือเปล่า เราก็กลับมาเลยทำไม ถ้าเรากลับเขาจะเดินมาอย่างรวดเร็ว
มองภาพถ่ายแล้วใจคิดถึง เฝ้ารำพึงคิดถึงแต่เธอ มัน ในรักสม่ำเสมอ ยังรักเธอไม่มีเสื่อมคลาย ไกล แสนไกล สุดโค้งขอบฟ้า ไกล สุดตา ฟ้ามิอาจกลั้นใจ ห่วงสุดห่วง ใจ นั้นแสนห่วงใย ไกลแสนไกล ใจนั้นสุดคิดถึง เฝ้า รำพึงกับรวงข้าวหล่น ปน อยู่กลางท้องนา คลวนตามสายลมมา บอกเธอว่าข้าคิดถึง โอ้ไม่ไหวเสียง ขึ้นคีย์ผิดขึ้นคีย์ผิด
เจ้ามือ
โอ้
เปลี่ยนเจ้ามือแล้วขออีกสี่
เปลี่ยนเจ้ามือขออีกสี่เพลง
เอาเพลงอะไรครับเอาเพลงอะไร
สำหรับ
เสียงนี้ไม่ไหวผมขึ้นคีย์ผิด
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เอาเพลงอะไรอีกครับ
ของเสกโล